เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันกับเกม League of Legends รอยแยกป่ากันอีกเหมือนเดิมนะครับแล้ววันนี้นะฮะเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกมกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะเรียกได้ว่าทางทีมงานผู้พัฒนาเนี่ยนะครับมีอะไรใหม่ๆมาให้เราได้ลุ้นได้ ดูกันตลอดเลยนะนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะมาอัปเดตกันอีกแล้วนะครับสำหรับข้อมูลจากทางทีมงานผู้พัฒนาเนี่ยนะฮะนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปที่ไม่นานนะประมาณสัก สี่ถึงห้า นาทีก็พอแล้วนะฮะ สิ่งที่เราจะมาอัปเดตในวันนี้นะครับนั่นก็คือกิจกรรมใหม่นะฮะแล้วก็ระบบใหม่นะครับซึ่งจะมีเนื้อหาอะไรที่มันน่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมจัดไป ซึ่งเมื่อวานเนี่ยนะครับก็ได้มีบัญชีบัญชีทวิตบัญชีหนึ่งนะครับก็ได้ทวิตออกมานะฮะซึ่งเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับเกม lol Wild Rift นี่แหละนะครับซึ่งบัญชีทวิตบัญชีนี้นะครับเขาก็เป็นหนึ่งในทางทีมงานผู้พัฒนานะที่มีการออกแบบต่างๆเกี่ยวกับเกมเนี่ยนะฮะ ซึ่งในทวิตนี้นะครับเขาก็ได้ทวิตออกมาประมาณว่าในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับเป็นสัปดาห์ที่ยุ่งมากๆเลยนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีอยู่แล้วเนาะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับช่วงช่วงปีใหม่มาเนี่ยนะครับคือมันมีอะไรที่มันอัปเดตเข้ามาเยอะมากเลยนะตั้งแต่ re-season มาเนี่ยนะครับระบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับลง rank ก็รีใหม่นะฮะแชมเปี้ยนก็เข้ามาเยอะนะครับพวกตระกูลยอร์เดนทั้งหลายแหล่เนี่ยนะฮะซึ่งเขาก็เหนื่อยนะครับผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะทำคลิปนี่แม่งโคตรเหนื่อยเลยนะใครว่าไม่เหนื่อยนะครับซึ่งก็ยังมีอีกนะครับเขาก็ยังได้ระบุอีกว่านะครับอาจะมีอีกนะอีเวนต์นะครับจะมีมาอีกสามอีเวนต์นะครับแล้วก็จะมี การอัปเดตระบบใหม่ครั้งใหญ่เลยนะครับที่จะถูกอัปเดตเข้ามาใน patch ในอนาคตอันใกล้นี้ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมาใน patch ไหนนะนะครับอีเวนต์เนี่ยนะครับที่เขาระบุมาว่าสามอีเวนต์เนี่ยนะครับคือเราพอที่จะเดาได้บ้างแล้วนะว่ามันมีอีเวนต์อะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือตรุษจีนนะครับมีมาแน่นอนเลยนะสำหรับตรุษจีนเนี่ยนะครับกิจกรรมตรุษจีนเนี่ยมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่ต้องเดาอะไรเลยนะครับเพราะอะไรถึงเชื่อได้นะครับก็เพราะว่าเมื่อคลิปก่อนหน้านู้นเนี่ยนะครับก็คือเป็นคลิปน่าจะตอน re-season ป่ะนะครับตอนเริ่มต้นซีซั่นที่หนึ่งป่ะนะครับที่มีคลิปวิดีโอโปรโมทออกมาเนี่ยนะครับผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับซึ่งเขาก็บอกอีกนะครับในคลิปนั้นเนี่ยเขาบอกว่าจะมีอ่าอีเวนต์เกี่ยวกับวันตรุษจีนนะครับแล้วก็จะมี skin ด้วยนะเป็น skin ตรุษจีนนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะแจกฟรีหรือเปล่านะนะครับแต่คาดว่าน่าจะแจกนั่นแหละนะครับผมน่าจะทำกิจกรรมนั่นแหละนะครับมาเราดูกันนะครับสำหรับอีเวนต์นะครับอีเวนต์ที่สองเนี่ยนะครับอีเวนต์ที่สองเนี่ยผมก็คงคิดว่าน่าจะเป็นอีเวนต์ที่แบบใกล้เคียงกันนะก็คือเป็นอีเวนต์ในวันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับผมวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายนเนี่ยใช่ไหมครับให้ตายเถอะนั่นมันวันสงกรานต์ นะครับวันวาเลนไทน์เนี่ยวันที่สิบสี่พฤษภาคมไม่ใช่ วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เออนั่นแหละนะครับสำหรับอีเวนต์ที่สองคาดว่าน่าจะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับวันวาเลนไทน์นะนะครับซึ่งวันวาเลนไทน์เนี่ยนะครับก็น่าจะมีพวกแชมเปี้ยนที่เป็นคู่รักกันเข้ามานะอย่างเช่นอ่า Xayah กับ Rakan ใช่ปะที่เป็นคู่รักกันเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือน่าจะเป็นคู่ที่มีความเป็นไปได้อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นคู่ของคาตาลีน่ากับกาเลนป่ะ นะครับก็คือว่าคาตาลิน่าเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะก็เพราะว่าเขาได้มีการเปิดตัวออกมาแล้วนะครับว่ามันจะเข้ามาใน Wild Rift นะครับซึ่งก็มารอดูกันนะว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับจะมีอีเวนต์วาเลนไทน์หรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่ามีแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีการเปิดตัวแชมเปี้ยนคู่รักหรือเปล่านะก็มารอดูกันนะนะครับผมสำหรับอีเวนต์นะครับ ส่วนอีเวนท์ที่สามเนี่ยนะครับผมเดาไม่ออกเลยจริงๆนะว่ามันจะเป็นอีเวนต์อะไรนะอันนี้ก็คือผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะนะครับแต่ว่าอีเวนต์ตรุษจีนกับอีเวนต์วาเลนไทน์เนี่ยผมว่ามีแน่นอนนะครับอีกอีเวนต์หนึ่งเนี่ยผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้ผมกำลังหาข้อมูลอยู่นะครับก็จะมีประมาณเท่านี้นะในเรื่องของอีเวนต์นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของระบบใหม่นะครับ Big Feature ที่เขาบอกมา ระบบครั้งใหญ่ที่จะมีการอัปเดตเข้านะครับก็คือก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็บอกมาแล้วแหละนะครับสองระบบ สองสาม ระบบหลักๆเลยนะที่จะมีการอัปเดตเข้าหนึ่งเลยนะครับก็คือเป็นระบบเลือกระบบแบนแชมเปี้ยนในโหมด rank นะครับมาแน่นอนนะครับสองนะครับโหมดอ่าระบบ Battle Pass เนี่ยนะครับระบบ Battle Pass เนี่ยก็มาแน่นอนนะครับสามนะครับสามเนี่ยก็จะเป็นระบบเลือกระบบล็อกตำแหน่งเวลาค้นหาห้องเนี่ยนะครับในโหมด rank เนี่ยอันเนี้ยมาแน่นอนเลยนะครับสามระบบนี้มาแน่นอนนะครับแต่ผมคิดว่าระบบเนี่ยน่าจะมีการอัปเดตเข้ามาเยอะกว่านี้แน่นะครับบอกได้ว่าสามอย่างที่ผมได้เอ่ยไปเนี่ยไม่พอแน่นอนนะนะครับน่าจะมีมาเยอะอยู่นะครับสำหรับระบบนะครับก็มารอดูกันนะนะครับสำหรับอีเวนต์ใหม่สามอีเวนต์นะครับแล้วก็ การอัปเดตระบบครั้งใหญ่ที่จะมีการอัปเดตใน patch ในอนาคตอันใกล้นี้ก็มารอดูกันนะครับว่าจะมีอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตที่แล้วกันเนาะนะครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับหากเพื่อนๆนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับให้ผมเนี่ยนะครับได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับผม